นะคะเราจะได้เห็นความสวยงามของวัดนะคะที่ถ่ายแล้วเหมือนเราได้ไปอยู่ที่พม่า
ใช่ครับ
พม่าเมืองลำปาง สู่การยกระดับเศรษฐกิจฐานรากจากทุนทางวัฒนธรรม
ถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้
การจังหวัดลำปางได้กล่าวเปิดเทศกาลประเพณีปอยต่างข้าวซ่อมต่อวัดศิลปะพม่า
งานครั้งนี้เป็นปีแรกนะครับตามวัตถุประสงค์ที่มุ่งหวัง
และนี่คือเสียงของการลับลำปางค่ะเรียนเชิญค่ะ ทีเดียวนะคะ
เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่
บริหารส่วนจังหวัดลำปางนะคะคุณธนรัตน์โลสุนทรนะคะต้องบอกว่าองค์การ
นะครับ
ค่ะสวยงามมากๆ
เป็นผ้าสิ้นปากเลื่อมนะครับ แล้วก็สวมเสื้อคลุยยาวนะครับ แบบมหาเทวีชาวไทย
ทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ
เอกลักษณ์นะครับ
ประกวดกับในส่วนของการแต่งกายนะคะแจ้งความประสงค์ของเราด้าน